ท่านอ้างถึงการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมซึ่งเขาอาจจะได้กลับมาท่านอ้างถึง ในเรื่องของตำรวจที่ถูกส่งไปจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาจะได้ย้ายกลับมา ท่านเอาคนที่เสีย หายจากการตัดสินใจของท่าน มาเป็น เงื่อนไขในการที่ท่านจะได้ให้ตั๋วกับตำรวจแค่บางคน เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ในเรื่องนี้นะครับ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าทับหนึ่ง ต้องบอกว่ามันเป็นมาตราที่เดิมทีมันจะต้องอ่านคู่กัน กับมาตรา หกสิบเก้า ซึ่งมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าทับหนึ่ง เนี่ย นะครับสาระสำคัญก็คือมันก็คือการเขียนล็อกเอาไว้เลย ว่า ตำแหน่งต่างๆนั้น จะต้องเป็นกี่ปี และก็ใช้ โดยวางกรอบระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปีนับแต่พระราชบัญญัตินี้ ประกาศใช้ ประเด็นสำคัญก็คือ กรรมาธิการ และรวมถึงสตช.ก็ทราบอยู่แล้ว ว่ากฎเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งในเรื่องของการที่จะเป็นคุณสมบัติในการที่จะดำรงตำแหน่งต่างๆนั้น มีลักษณะประมาณใด ท่านรู้อยู่แล้วว่ากฎเกณฑ์มันกำลังจะเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ท่านทำก็คือท่านทำโผตำรวจ ในลักษณะที่ต่างกันเอาล่ะท่านอาจจะอธิบายได้ว่าโผตำรวจดังกล่าวนะครับมันอาศัยกฎกตรเดิมมันยังต้องเป็นกฎหมายที่บังคับใช้อยู่ แต่ท่านก็รู้ว่ามันอาจจะได้รับผลกระทบแบบนี้แต่ท่านก็ยังคงเดินหน้าโดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น แล้วที่ผ่านมาท่านก็ไม่เคยมีปัญหาเราพิจารณากฎหมายฉบับนี้มาได้ด้วยดี หลายเรื่องนะครับผมและพรรคก้าวไกลเราไม่เห็นด้วยเลยแต่ก็ดีใจอยู่บ้างที่ในมาตรา หกสิบเก้า สุดท้ายเนี่ยมันมีการกำหนดปีเอาไว้เอาไว้อย่างชัดเจน อย่างน้อยที่สุดมันอาจจะป้องกันไอ้ประคนที่จะได้รับประเภทตั๋วช้าง เข้ามาดำรงตำแหน่งข้ามหัวคนอื่นได้ แต่ท่านประธานครับ พอเราพิจารณากันมาถึงตรงนี้ อยู่ๆก็เสนอกัน ซึ่งการเสนอแบบนี้นะครับเอาหลายๆท่านอภิปรายไปแล้วว่ามันผิดหรือถูกนะครับซึ่งในความเห็นผมคิดว่าเป็นการเสนอที่ผิด ถ้าเรายืนยันว่าทำกันแบบนี้ได้ต่อไปนี้กฎหมายทุกฉบับก็เปลี่ยนกันหน้างานได้ ทั้งๆที่ในความเป็นจริง หนึ่งหกเก้าทับหนึ่ง เราควรจะตัดทิ้งด้วยซ้ำไป ท่านประธานครับ สิ่งที่เกิดขึ้นและทำให้เรามาสู่จุดนี้กันได้เนี่ย มันมีอยู่ด้วยกันสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือมาตราหกสิบเก้าที่เราผ่านกันมาแล้วเนี่ย เราเขียนล็อกเอาไว้อย่างชัดเจนว่าปีของการดำรงตำแหน่งเนี่ย มันต้องเป็นเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นคนที่จะขึ้นเป็นรองผบตร จะต้องเป็นผู้ช่วยผบตรมาแล้วหนึ่งปี คนที่จะขึ้นเป็นผู้ช่วยผบตรจะต้องเป็นผู้บัญชาการมาแล้วหนึ่งปี อันนี้คือสิ่งที่เขียนล็อกเอาไว้ซึ่งจะแตกต่างจากกฎกตรเดิมในลักษณะที่มันสามารถยกเว้นได้ ถึงแม้เนื้อหาสาระจะเขียนเหมือนกันแต่กฎกตรมันสามารถยกเว้นหลักเกณฑ์ตรงนี้ได้ ประการที่สองสิ่งที่แตกต่างจากเดิม คือคนที่จะขึ้นเป็นผู้ช่วยผบตรและรองผบตร จะต้องได้รับอาวุโสจะต้องมีอาวุโส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าตำแหน่งว่างเท่าไหร่ก็เอาคัดจากลำดับอาวุโสที่สูงที่สุดเท่านั้น นั่นหมายความว่าจะไม่มีกรณีของการข้ามหัวคนอื่นเกิดขึ้น สองสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่มีปัญหามาโดยตลอดและนำไปสู่การมีตั๋วช้างและตั๋วตำรวจต่างๆมากมาย ผมได้อภิปรายไปแล้วมีคน สองพัน มีตำรวจ สองพัน กว่าคนที่ได้รับตั๋วและบางส่วน ได้รับตั๋วช้าง สิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ได้ส่งผลกระทบกับคนไม่กี่คนที่ถูกข้ามหัวนะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันทำให้ความเชื่อมั่นต่อระบบคุณธรรมของวงการตำรวจเนี่ยมันพังทลายลง แล้ววิธีการแบบนี้มันไม่ได้กระทบต่อแค่ตำรวจที่อยู่ในตำแหน่งแต่มันกระทบต่อครอบครัวของเขามันกระทบต่อลูกของเขาซึ่งมันอาจจะเกี่ยวพันกับคนนับล้าน แล้ววันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี้ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เรากำลังจะอนุมัติให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าตั๋วช้างอีกรอบด้วยสภาแห่งนี้ ท่านกรรมาธิการโดยเฉพาะท่านที่มาจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านรู้ดี ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงนี้ท่านกำลังช่วยใคร สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ไม่ใช่แค่เป็นการวางตัวของคนที่จะไปเป็นรองผบตรเท่านั้น รองผบตคนที่จะเป็นรองผบตรได้เนี่ยตามลำดับอาวุโสเนี่ยเราเห็นกันหมดแล้วว่ามีใครแต่ผมได้ยินมาว่าลำดับท้ายๆเนี่ย กำลังจะได้รับสิทธิ์ ในการข้ามหัวคนอื่น แล้วขึ้นมาเป็นรองผบตร แล้วไม่จบที่รองผบตรปีถัดไปก็จะเป็นผบตร แล้วเหตุผลที่ท่านต้องขอ หนึ่งร้อยแปดสิบวันในการชะลอกฎหมายที่กำลังจะผ่านสภาเนี่ยออกไปเนี่ยก็เพื่อที่ท่านจะได้วางไข่วางทายาทอสูร ตั้งแต่ผบ.ตั้งแต่รองผบตรไปจนถึงตำรวจตำรวจระดับ ชั้นที่น้อยที่สุดยศที่น้อยที่สุด ซึ่งก็คือช่วงเดือนเมษา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมหนึ่งร้อยแปดสิบวัน มันจึงเป็นตัวเลขนี้ มากไปกว่านั้น ท่านอ้างถึงการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมซึ่งเขาอาจจะได้กลับมาท่านอ้างถึง ในเรื่องของตำรวจที่ถูกส่งไปจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาจะได้ย้ายกลับมา ท่านเอาคนที่เสีย หายจากการตัดสินใจของท่าน มาเป็น เงื่อนไขในการที่ท่านจะได้ให้ตั๋วกับตำรวจแค่บางคน ซึ่งในความเป็นจริงท่านก็รู้ดีว่าตำรวจที่ได้รับความไม่เป็นธรรมเหล่านั้นเนี่ย ท่านก็แค่ใช้กฎกตลบวกกับมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ย ท่านก็ช่วยเขาได้แล้ว ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้เนื้อหาสาระแบบที่ท่านกรรมาธิการเพิ่งเสนอปรับแก้ใหม่เลย พูดกันตรงๆพูดกันด้วยความจริง ท่านก็แค่ต้องการใช้โอกาสนี้ในการช่วยตำรวจบางคนเท่านั้นแหละ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและสภาแห่งนี้ของเรา กำลังจะยอมให้มีระบบตั๋วเกิดขึ้นในวงการตำรวจ ผมติดตามการอภิปรายในหลายครั้งแม้กระทั่งในฝั่งสว ก็มีการอภิปรายพูดถึงในเรื่องของตั๋วตำรวจมีการตั้งคำถาม คุยส่วนตัวกับสสสมาชิกรัฐสภาใครก็แล้วแต่ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าระบบตั๋วแบบนี้เป็นระบบที่ใช้ไม่ได้ แต่วันนี้ เรากำลังจะได้ตัดสินใจแล้วว่าตกลงเราจะยอมให้มีตั๋วช้างให้มีตั๋วตำรวจที่มันทำร้ายตำรวจนับแสนครอบครัวอีกเป็นล้านเนี่ย หรือไม่ ท่านประธานครับ ผมก็ขอเรียกร้อง คุณธรรมความดีทั้งหมดที่ยังมีอยู่ในตัวพวกเรา ซึ่งผมก็คาดหวังว่าจะมีอยู่บ้างนะฮะ เราต้องหยุดยั้งระบบแบบนี้ เราจะปล่อยให้ระบบตั๋วช้างตั๋วม้าตั๋วแมวตั๋วนก ตั๋วต่อ ตั๋วกล้องตั๋วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เกิดขึ้นอีกต่อไปไม่ได้ ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ